สลัก ศศลักษณ์ให้มาที่ไมคอนครับ เอาละครับไมคอนดวลกับนุกูลกิจครับไมคอนตัวต่อตัวต้องย้อนหลังกลับมาก่อนศศลักษณ์ ศศลักษณ์มองข้างในบอกเพื่อนขยับหน่อยครับเข้าซ้ายแล้วศศลักษณ์เปิดลูกนี้มีฉลับนิดนึงแล้วก็เอาบอลกักกันเองแถวสองลองยิงดูโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะกดของจักรพันธ์แก้วพรหมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำสุโขทัย เอฟ ซี แล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหบอลตกตรงหน้าครับแล้วก็หวดจังหวะเดียวเลยครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็เป็น ประตูที่สามของจักรพันธ์ในฤดูกาลนี้ด้วยครับโอ้โห นี่ครับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยลงมาสักครู่เดียวครับมีส่วนร่วมกับประตูนี้แล้วครับ ถือว่าการแก้เกมของอเล็กซานเดร์กาม่าเนี่ยเป็นผลแล้วครับ ทีมได้ประตูขึ้นนำอย่างที่ต้องการแล้วครับ
พอมีตัว รุกเพิ่มไปในกรอบ แบบสุภชัยนี่ก็ทำให้แนวรับกดดันเลยนะครับเนี่ยแหละครับ
คนที่มงสวนออกมาเนี่ยเป็นปิยราชนะครับลูกเปิดของศศลักษณ์ครับมงมาแล้วมัน ไปชนเพื่อนครับแล้วบอลไปเข้าทางของจักรพันธ์ครับหวดโครมเดียวเลยครับ นี่ครับบอลไปโดนทางด้านของจุงเมงโอนะครับกระดอนกลับเข้ามาครับ เป็นโยซังแฮนะครับ เบียดกับปิยราชแล้วก็ บอลมาเข้าทางจักรพันธ์ครับหวดเรียบร้อยเลยครับ
ประตูนี้ก็น่าจะทำให้บุรีรัมย์เล่นได้สบายใจขึ้นเลยนะครับโอ้โหดูจังหวะของสุโขทัยนี่มีโต้มาสวยๆอยู่ครั้งสองครั้งครับ